ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ พี พี เค Gamer นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว mod อ่า Minecraft P นะครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็อ๋อเสียงไอ้นี่ดังนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอันแรกครับคืออะไรเนี่ย จีดินดีเนสักอย่างครับ ก็ใครอ่านออกก็อ่านไปครับ เพราะว่าอ่านไม่ออก มาลองดูครับว่า อ๋อ ก็เป็น ที เอ็น ที ธรรมดานะครับผม ก็ประมาณนี้ โอเคครับ ต่อไปคือ เมกา ดิเมสักอย่าง โอ้ นี่ใหญ่มากเลยนะ เอ้า ใหญ่ปะวะ ทำไมเมื่อกี้มันใหญ่มากๆ What the What the heck โอเคครับ ก็ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ โอเค มันก็ใหญ่นะ ต่อไปครับก็ water เดม เดี๋ยวขออ่านดีๆ เดเดนอ๋อ ไดนาไมต์ โอ้โห เวอร์เลยเรา อ๋อ ก็เป็นเสกน้ำมานะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็เป็นไฟ ไดนาไมต์นะครับผม ก็เป็นระเบิดนั่นแหละ นะ ก็เป็นระเบิดไฟ โอเค ต่อไปคือ อะไรวะเนี่ย ดิก digging digging ไดนาไมต์นะ คืออะไร ว้าว โอ้โห เจ๋ง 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 ก็อันสุดท้ายครับ เอาเนี่ย วอวอโพ วอโพลิฟ อะไรวะ อันนี้ ทำไมนิ่ง ทำไมนิ่ง เธอต้องลองกับน้ำหรือเปล่า ฮะ คือลบน้ำเหรอ จริงด้วย นี่ครับ ลบน้ำ คือลบน้ำนี่เอง โอ้โห แหลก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  โอ้ เชิด ค้างเลย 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 โอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็ต้องจบจริงๆแล้ว เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเพิ่งลงเมื่อกี้เอง มอดเพิ่งมานะ ผมก็เลย อ่ะ จัดซะหน่อย แล้วก็ใครที่กำลังรอ เอ่อ ผมโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ เอ้ย ไม่ใช่โปรโมท รีวิวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ช่วยช่วยรอกันก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ